นี่ทุกคนเรากำลังเดินทางไปดูผลงานการทำถนนคอนกรีตเข้าบ้านลูกค้านะคะ by จิ้นโฮมนั่นเองลูกค้าเพิ่งทำกันเสร็จเลยนะคะ ทุกคน ก่อนจะมาชมถนนสวยๆทีมงานเราขอแวะชมวิวก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนทำไมรถด้านหน้ามันคุ้นๆ อ๋อ รถของทางจิ้นโฮมนั่นเองทุกคน เรามาตามคันนี้กันไปเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอำเภอสระโบดจะพาเพื่อนๆไปชมถนนคอนกรีตที่เพิ่งทำเสร็จค่ะ เป็นการเทถนนคอนกรีตเข้าบ้านค่ะ ข้อดีของถนนคอนกรีตนะคะ แข็งแรงและน้ำหนักได้เยอะ ซึ่งมีความต้านทานต่อการสึกกร่อนได้มากค่ะ แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ถึงแล้วถนนคอนกรีตผลงานจากจิ้นโยธานั่นเองค่ะ ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นการทำถนนเข้าบ้านค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็นภาพ before นะคะ ก่อนที่ทางจิ้นโยธาจะมาทำถนนนะคะ ก่อนหน้านี้ทางเส้นนี้ไม่มีถนนเข้าบ้านนะคะ เป็นพื้นที่ดินธรรมดา ซึ่งมีน้ำขังเยอะมาก ดูแล้วชาวบ้านคงเดินทางเข้าลำบากแน่เลยค่ะ ทางทีมจิ้นโยธาได้รับมอบหมายให้เข้าไปทำถนนเพื่อเข้าไปในบ้านของชาวบ้านค่ะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศที่แป้งเก็บมาให้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ เป็นผลงานจากทีมจิ้นโยธานั่นเองค่ะ เทคอนกรีตเข้าบ้านลูกค้าอำเภอสระโบดค่ะ ในทางนี้จิ้นโฮมขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเรานะคะ ใครสนใจติดต่องานสามารถติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ แป้งขอบคุณมากค่ะ